สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเบอร์โทรร้านนะคะ ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนะคะ ไปแอดช่องเบอร์ไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ มีเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น ที่ร้านนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีจัดส่งให้ต่างประเทศ แล้วก็มีรับเช่าทุกๆหลวงพ่อเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ทักโทรมาได้เลยนะคะ วันนี้เรามาดูรุ่นนี้กันนะคะ เป็นพระปิดตาแล้วก็พระพิมพ์นางพญานะคะ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะ ชุดนี้เป็นชุดคูณลาภนะคะ จัดสร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ที่ร้านมีทั้งหมดแค่สองพิมพ์นะคะ จริงๆเขามีทั้งหมดห้าพิมพ์นะคะ เดี๋ยวจะเอาทั้งหมดว่ามีห้าพิมพ์มีพิมพ์อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ มีพิมพ์พระปิดตานะคะ นางพญานะคะ แล้วก็พิมพ์พระพุทธ แล้วก็พิมพ์หลวงพ่อเงิน แล้วก็พิมพ์ผงกีบบัวนะคะ แต่ที่ร้านตอนนี้มีแค่สองพิมพ์หลักๆเลยก็คือพิมพ์ปิดตากับนางพญาที่นิยมกว่าใครนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูกันที่องค์แรกนะคะ นี่นะ เดี๋ยวขอจะมีค่าปวกเก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพิมพ์นางพญานะคะรุ่นนี้นะคะจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าหลวงพ่อคูณนะคะ ท่านผสมมวลสารด้วยตนเองนะคะ นี่นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งอ่า ชัดกว่าเดิมแล้วนะคะ <coughs> นี่นะคะ เป็นพระที่นิยมนะคะ เป็นองค์ไม่ใหญ่มาก ด้านหลังจะเป็นคำว่าคูณลาภนะคะ นี่นะ สวยงามมากเลย ต่อไปนะคะ มาดูเป็นพิมพ์พระปิดตานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เป็นที่นิยมมาก
ครับพี่
สวยงามมากค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นคูณลาภ
ผมไม่มีใบรับประกันไม่เคยได้ทำครับ
นี่นะคะ
ไม่ใช่เป็นบรรณาบัตรบรรณาบัตรที่ร้านเมียผมครับ
เป็นพระแท้นะคะ มวลสารดีมาก
พี่ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวผมประกันให้ผมลงบันทึกไว้แล้วในไลน์ในที่ก็ดู
นี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะรุ่นนี้นะ
ไม่ต้องกลัวสบายใจได้สบายใจได้เลย
รุ่นนี้นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ผสมมวลสารด้วยตนเอง น่าเก็บมาก นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นค่าปวกเก่าๆมากเลยนะคะคลาสสิกมาก นี่นะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลังคูณลาภแล้วก็เป็นพระนางพญาหลังคูณลาภนะคะหลวงของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ จัดสร้างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะออกวัดบ้านไร่รุ่นนี้หลวงพ่อคูณผสมมวลสารด้วยตนเองน่าเก็บน่าจัดหามากแม่ค้าเปิดอยู่นะคะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเท่านั้นนะคะ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งใครยังไม่มีห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่า เป็นพระยุคต้นๆแล้วก็แท้ทันหลวงพ่อเลยนะคะเห็นเยอะแบบนี้ไม่ใช่เก๊นะคะ นี่นะแท้ตาเปล่าเลยนะคะไม่ต้องส่องกล้องเลยนะคะเห็นแบบนี้แท้ตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้องเลยเปิดองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์หกสี่นะคะสี่สี่หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดแปดแล้วก็ คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะมีเบอร์เดียวนะคะที่ร้านมีเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นที่ร้านรับจัดหาพระทุกรุ่นทุกหลวงพ่อให้ด้วยนะคะถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยมีเบอร์นี้เบอร์เดียวบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นมีเท่าที่เห็นเท่าที่เห็นนี้เลยนะคะไม่มีมากกว่านี้แล้วนะมีเท่าที่เห็นตรงนี้เลยถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะโทรมาได้เลย ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบางทีอาจจะไม่ได้มาอัดเป็นวิดีโอยาวนะคะบางทีก็จะเป็นวิดีโอสั้นบ้างเป็นภาพบ้างฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ